ก็สวัสดีครับผม Martin Zen นะครับวันนี้อยู่บ้านแล้วนะครับคือชุดนี้แบบชุดอยู่บ้านมากฮะอาจจะเห็นรอยเสื้อขาดข้างล่างก็ได้นะครับก็แบบอยู่บ้านไงชิลมากฮะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องนะฮะเมื่อไหร่จะถึงตาเราบ้างนะครับเคยมีไหมครับว่าแบบบางครั้งที่เราอยากจะถามว่า เมื่อไหร่จะถึงแบบเวลาที่เราสำเร็จบ้างเวลาที่เราจะสบายบ้าง เวลาที่เราจะร่ำรวยบ้างนะฮะเราเห็นแต่แบบมีแต่คนประสบความสำเร็จว่ะมีแต่คนแบบคนนี้ดูชีวิตดีๆเดี๋ยวไปกินอาหารอร่อยเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่นะครับ นะเราก็แบบว่า แต่ท้อใจแบบเมื่อไหร่เราจะถึงนะดูงานที่เราทำดูสภาพแวดล้อมเราตอนนี้ต่อให้มีคนทำธุรกิจทำอะไรก็ตามแต่รู้สึกแบบว่าไอ้ความสำเร็จหรืออะไรที่แบบดูหรูหราฟู่ฟ้าเนี่ยมันช่างห่างไกลเหลือเกินนะครับผมจะบอกความจริงให้ฟังนะฮะความจริงก็คือว่า สิ่งที่คุณจะเห็นในโลกโซเชียลสิ่งที่คุณจะเห็นในข่าว สิ่งที่คุณจะเห็นในทุกๆอย่างที่มันเข้ามาที่คุณนะครับเป็นสิ่งที่เป็นด้านดีเท่านั้นของคนอื่น นะครับทำไมไปทำอย่างนี้นะฮะ ลองคิดดูว่า เวลาเราประสบความสำเร็จนะครับเวลาเราแบบ ร่ำรวยหรือเวลาเรามีสิ่งดีๆเนี่ยเราจะอยากเล่าอยากแชร์อยากจะไปอวดคนอื่นหรือเปล่าอยากจะไปโชว์คนอื่นหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นธรรมดาอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราต้องการการยอมรับเว้ยเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันแบบกูมีความสุขว่ะกูได้อย่างนั้นกูได้อย่างนี้ก็ไปพูดไปอัพลงโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เวลาที่เราแบบตกต่ำล่ะเวลาที่เรายากลำบากล่ะเวลาที่เราแบบทุกข์ทรมานน่ะก็แบบเข็นธุรกิจแบบจะตายไม่ตายแหล่ตอนแรกแบบเพิ่งเริ่มทำแบบทุกอย่างมันแย่มากมันดาวมาก เราอยากจะให้คนอื่นเห็นไหมเราจะมาแชร์ป่ะว่าอดควรผ่าน Facebook ป่ะ คงจะมีน้อยคนใช่ไหมฮะจะไม่มีคนเห็นหรือแบบคนเห็นก็ไม่สนใจแบบเห็นแล้วก็แล้วกันนะครับก็ผ่านไปแล้วคนที่เป็นอย่างนั้นนะมักจะหลบตัวในมุมมืดนะไม่อยากโชว์ใครแบบคนอื่นถามเฮ้ยเป็นไงบ้างอ่ะจะมาเล่าไหมโอ้ยตอนนี้มันเจ๊งมากเลยตอนนี้แบบธุรกิจกูติดลบมากกูลำบากมากเลยกูกำลังแก้ปัญหาอย่างหนักหน่วงเลย จะ happy ที่จะพูดป่ะไม่ใช่ใช่ไหมฮะคนก็จะเงียบใช่ไหมครับจะไม่มีใครแบบอยากจะมาอวดอ้างอยู่แล้วเวลาตอนที่เราตกต่ำหรือเวลาที่เราแย่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่เราจะเห็นคนอื่นตอนสำเร็จนะครับ แต่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จเหล่านั้นเนี่ยก็ผ่านมาด้วยความยากลำบากความอดทนการล้มแล้วล้มอีกนะครับ บางทีเนี่ยเวลาเราอ่านประวัติคนสำเร็จเราไม่ได้รู้ว่าเขาเจอปัญหาอะไรบ้างก็แค่เขียนในหนังสือว่าเจอล้มบ้างเจอปัญหาอะไรบ้างแบบล้มลุกคลุกคลานอะไรกี่ทีแต่เราไม่รู้ว่าเนื้อแท้จริงๆแล้วเป็นยังไง ขนาดไหนสภาพที่แบบคนมาทวงหนี้นะครับหรือว่าสภาพที่แบบจิตตกรู้สึกแบบชีวิตแม่งสิ้นหวังคิดอะไรไม่ออกอยากตายหาคนปรึกษาไม่ได้นะครับมันเป็นสิ่งที่เขาจะผ่านมาก่อนถึงจะขึ้นมาตรงจุดที่แบบสำเร็จที่เราแบบเราเห็นในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ นะ ส่วนวันนี้จะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังไหมอ่ะเล่าละกันเรื่องนึงนะฮะเป็นเรื่องที่เขียนไว้แล้วชื่อแหลมกระชากเรือนะไม่รู้ว่าเคยอ่านกันหรือยังนะครับเรื่องก็มีอยู่ว่ากลางครั้งหนึ่งเนี่ยมี แหลมมีทะเลอยู่มีอ่าวอยู่อ่าวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอ่าวที่เขาล่ำลือว่ามีทรัพย์สมบัติมหาศาลอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปที่อ่าวนั้นเนี่ยมันเป็นอ่าวปิดไม่มีทางเข้าไปได้มีต้องแล่นเรือผ่านไปทางเดียว ซึ่งทางนั้นก็คือแหลมกระชากเรือนั่นเองนะครับคือสามารถเดินป่าเดินอะไรเข้าไปได้แหละแต่ทางมันยากลำบากมากนะครับก็ต้องแล่นเรือผ่านแหลมกระชากเรือแหลมกระชากเรือได้ชื่อว่าเป็นแหลมกระชากเรือเพราะว่ามีหินโสโครกเยอะมีคลื่นลมเยอะแล้วก็แบบกระแสน้ำแรงนะเรือไปที่เรือกี่ลำที่มาตรงเนี้ยก็อับปางว่าจะเป็นเรือเล็กหรือเรือใหญ่ก็จะจมน้ำไปนะฮะ แต่ว่าก็มีผู้ชายกลุ่มหนึ่งครับประมาณ 3-4 คนก็รู้สึกว่าอยากจะไปแบบเอาตังค์ตรงนี้อยากไปหาโชคมันมีสมบัติอยู่จริงๆใช่ไหมเราอยากจะไปหาสมบัติเพื่อจะเอาสมบัติมาเนี่ยออกมาจะได้มีความสบายทั้งชาติไปเศรษฐีกันนะครับก็ตกลงกันแล้วก็ต่อเรือขึ้นมาลำหนึ่ง แม้ว่าจะมีคนบอกเราว่าอย่าไปตรงนั้นเลยเรือจะล่มนะพวกเจ้าจะตายนะก็ไม่เชื่อนะพวกนั้นก็แล่นเรือไปจนกระทั่งไปถึงหน้าอ่าวนะก็ไปผ่านแหลมกระชากเรือครับเมื่อผ่านปุ๊บ เรือก็ล่ม ชนหินโสโครกไม้แตกเสากระดงหักลมพัดโอ้ทุกอย่างแปรปรวนจนแบบทุกคนก็จมน้ำไปบุบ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 ไปหมดเลยเสร็จแล้ว ทุกคนก็ มาฟื้นคืนสติอยู่ที่ชายหาดแห่งหนึ่งนะครับ โดยที่ มียักษ์ตัวหนึ่งอยู่ ยักษ์ก็บอกว่า พวกเจ้ามาทำบ้าอะไรเนี่ยฮะที่นี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแหลมกระชากเรือไม่มีใครบ้าเอาเรือมาแล่นตรงนี้หรอกทุกคนเรือจมหมดทั้งนั้นทำไมมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ยสิ้นคิดจริงๆเลยไปไปไปเดี๋ยวข้าพาพวกเจ้าไปส่งพอดีโชคดีเจอยักษ์ใจดีครับยักษ์ที่ช่วยคนพวกนี้ขึ้นมาก็เอาคนพวกนี้กลับไปส่งที่ บ้านเมืองของเขานะครับแล้วก็แบบ ผ่านป่าผ่านเขาแหละเอาไปที่หมู่บ้านแล้วให้เดินทางกลับเองนะฮะ เสร็จ พวกนี้ก็ตอนแรกก็แบบเฟลครับแบบโอ้โหเรือล่มก็โชคดีมียักษ์ช่วยนะสักพักก็คิดใหม่ เออว่ะลองอีกทีไหมมันพลาดเป็นครั้งแรกมันพลาดได้นะครั้งที่สองก็อาจจะสำเร็จก็ได้นะครับคิดอย่างนี้คิดง่ายๆเขาก็เลยไป ทำการแบบ ประกอบเรือไปซื้อเรือทำหาความรู้เพิ่มจัดการเรื่องเรือเพิ่มแล้วก็ ผ่านแล่นเรือไปอีกทีหนึ่งไปหาแหลมกระชากเรือแล้วก็โครมเรียบร้อยลงบุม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 จมไปในน้ำเหมือนเดิมนะครับยักษ์ก็ช่วยอีกรอบแล้วก็บอกว่าพวกเจ้านี่ข้าเตือนแล้วทำไมไม่ฟัง นี่ข้าจะไม่ช่วยแล้วนะรอบหน้าเนี่ยข้าเหนื่อยเหลือเกินมาช่วยคนก็โง่อย่างพวกเจ้าเนี่ยพวกเจ้านี่มันดื้อด้านจริงๆเลยยักษ์ก็ไปส่งที่เดิมนะครับแล้วก็ยักษ์ก็แบบ รำคาญแล้วยักษ์ก็กลับไปนะฮะพวกนี้ก็แบบว่า ไม่เอาแล้วดีกว่าส่วนหนึ่งก็มีแบบว่าไม่เอาแล้วสักพักคิดไปขึ้นมา เอาไหนสักทีนะถ้ามันสำเร็จก็จะได้ใช่ไหมก็ได้ตังค์ยังไงเจ้ายักษ์ก็ช่วยพวกเราอยู่แล้วนะเขาคิดอย่างนั้นนะครับเสร็จทุกคนก็เห็นด้วยเดี๋ยวยักษ์ก็ช่วยแหละนะเขาเลยต่อเรือขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปที่แหลมกระชากเรืออีกครั้งหนึ่งครับพอเรือแล่นผ่านปุ๊บคราวนี้ก็เรือก็แตกหักล่มเหมือนเดิมนะสุดท้ายก็ จมน้ำกันไปหมดไม่มีใครได้โผล่ขึ้นมาอีกเลยเพราะว่า ยักษ์ไม่ได้มาช่วยแล้วนะครับซึ่งเรื่องเนี้ยก็จะไปเกี่ยวเรื่องกับเรื่องของยักษ์อีกตอนหนึ่งนะที่อยู่ในเพจนิทานปรำราของชายตาบอดนะครับ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าอะไรฮะสอนให้เรารู้ว่าคนบางคนนะฮะ จะคิดว่ามักจะมีคนอื่นมาช่วยตัวเองเสมอ หรือว่าหวังพึ่งพาความช่วยเหลือจากคนอื่นจนเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องธรรมดาปกติ นะจนคิดแบบเป็นความเคยตัวเป็นความเคยชินนั่นเองนะฮะคิดว่าเดี๋ยวเขาก็ช่วยนะเดี๋ยวก็มีคนช่วยนะเดี๋ยวก็มีอะไรมาอย่างนั้นอย่างนี้แบบยังไงก็แบบไม่เป็นไรอยู่แล้วนะฮะซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่นะการช่วยเหลือจากคนบางคนนะฮะมันก็เกิดความเอื่อมระอาได้เหมือนกันหรือบางทีเขาก็อาจจะหมดปัญญาที่จะช่วยเหมือนกันนะเขาไม่พร้อมที่จะช่วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายอ่ะเราพยายามอย่าหวังว่าคนอื่นจะมาช่วยเราตลอดเวลาถ้าคนอื่นมาช่วยเราก็คิดเสียว่ามันเป็นเรื่องโชคดีเป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้นนะครับสุดท้ายเราต้องพึ่งตัวเองและจัดการกับตัวเอง นะครับไม่เช่นนั้นก็จะไม่รอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การดำเนินชีวิตการหาตังธุรกิจการเรียนหรือว่าการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเหมือนกันนะฮะบางทีเราจะไปหวังให้คนอื่นมาจัดการให้ก็ไม่ได้นะฮะ กลับกันบางครั้งเนี่ยการที่เราหวังจะให้คนอื่นช่วย หรือจะให้คนอื่นไปคอย support เราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ มีจิตใจที่ดีเหมือนเจ้ายักษ์ตัวนี้อาจจะแบบกลั่นแกล้งเราหลอกลวงเราหรือทำให้เราเสียหายก็ได้นะครับผมโอเค ก็นิทานวันนี้กับเรื่องที่พูดวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมแอดมิน Martin Zen นะครับก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคน ฝันดีแล้วกันก็ดึกขนาดนี้แล้วนะไม่รู้มีคนดูหรือเปล่านะแล้วก็หวังว่าจะได้แง่คิดจากเพจนี้นะครับผมหรือว่า YouTube นี้ก็ตามนะถ้าเกิดว่าชอบก็สามารถคอมเมนต์ได้กดไลค์ได้กดแชร์ได้นะครับอย่างน้อยก็จะได้รู้ว่ามีคนดูอยู่มีคนได้ความรู้มีคนได้ประโยชน์มีคนได้ความ entertain หรือเปล่าไม่รู้นะโอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กับผมครับผมสวัสดีครับ